สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะเอากับข้าวมาส่งให้ลุงพลแล้วค่ะ เดินมาแล้วนะคะ
ครับคุณอะไรคุณจันพิมพ์ สวัสดีจ้าสวัสดีเหมือนกันครับสวัสดีช่างนะครับ
สวัสดีค่ะแอด
สวัสดีครับ
ส่งให้ลุงพลค่ะ
ให้แล้วมัน
อ๋อสวัสดีจ้าเออสวัสดี สวัสดีจ้า
สวัสดีช่องเจ
พลอยครับโอ้
สวัสดีช่างคุณมาต่อยนะคะ
สวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่ครับผม
ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่เอาอะไรมาให้ขอบ
อันนี้เอามาให้ลุงพลค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับแม่ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับนี่
ค่ะค่ะ อ๋อ นิกกี้แล้วค่ะนี่นิกกี้นิกกี้
เอาอาหารมาให้ลุงพลนะครับ
น่ารักมากเลยนะคะ นิกกี้นี่ น่ารักมากเลย
เอาไว้จะไปเที่ยวนะมาต่อยจันทบุรีจ้าครับผม
นิกกี้ นิกกี้ นิกกี้ครับ นิกกี้ นี่นะคะ นิกกี้ก็มีเพื่อนด้วยค่ะ นิกกี้เนาะ เราก็รอนะคะ เราก็รอก่อนค่ะ เพราะว่าลุงพลมี FC มาหานะคะ แล้วค่อยๆเอาอาหารไปให้ลุงพลเนาะค่ะเนาะ เราก็มาดูเจ้านิกกี้ก่อนค่ะ ว่าเขาทำอะไรเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นิกกี้ก็โอ้โห
ได้เวลากินข้าวแล้วครับ
ชอบเพื่อนซะด้วย
มากินข้าวออกมากินข้าวพี่น้องเอ้ย
นิกกี้ นิกกี้ครับ นิกกี้โอ้โห นี่ค่ะ มันน่ารักมากเลยเนาะค่ะเนาะ
รถ
หาวแล้วนิกกี้ ไม่รู้ไปเลาะมาจากไหนแล้วนี่หาวเลย
จีซอนลืม
มันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เชื่องด้วยค่ะ
จีซอนจีซอนเปิดเสียงแน่
อ้าวดี
เปิดระบอก
นิกกี้ครับ นิกกี้ โอ้ย หันมาเลยนะเนี่ย
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
<laughs> กินข้าวแล้วเนาะวันนี้เนาะ น่าจะกินอาหารอิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าฝากนะจิมมี่มาก่อนแล้วล่ะค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปิดปิดเอาปิดปิดปิด ยังจีซอนเปิดมีเมียนเด้อปิดปิด
ครอบครัวนี้น่ารักครับผม
อุ้ย สีดำก็จะเข้ากล้องด้วยเนาะค่ะเนาะ
พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ทำ
คุณลุงพลเข้ามาแล้วนะคะ กับข้าวมาแล้วค่ะ แล้วตอนเย็นจะกินอะไรคะ
โอ้ย
แล้วแต่แม่ใหญ่จะจัดมาบอ
อืม
ตอนเย็นน่ะ มีขนมหวานด้วยค่ะ มีวุ้น อุ๊ยมาแล้วนิกกี้ก็มาแล้วนี่
นิกกี้
นี่ค่ะนิกกี้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ มันจะชอบกินหรือเปล่าเนาะรอดูเนาะค่ะเนาะ
กินบ่ได้แล้ว
ของหวานไม่กินเนาะ
มันกินอันนั้นมันกินไก่
มันกินไก่แต่มันก็อยากจะกินนะคะนี่
กี้เยอะ กี้เยอะบ่นิกกี้เยอะบ่
ลองกินไหมนิกกี้ <laughs> น่ารักมากเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นก็น่าจะแกงอะไรเนาะหาดูอร่อยๆก่อน จะไปดู
มีผู้ใหญ่
ไข่มดแดงอยู่นะคะ วันนี้เนาะถ้ามีเนาะ
มาหาขับแดง
ผักลวกอัน
จ้ะ
ผักกาดดอกแล้วก็ตำแจ่วแซ่บ
บออยากแบบนั้นบอกคะโอเคค่ะ ตอนเย็นจะจัดเนาะผักกาดดอกแล้วก็ตำเจียวแซ่บๆแล้วก็ป่นปลาก็ได้เนาะ
ๆอืม แม่นเฮ็ดแบบนั้นล่ะเฮ็ดบ้านๆเฮาน่ะ
จ้า อาหารบ้านๆเฮาเนาะ
ป่น
ป่นปลา
ป่นปลาข่อก็ได้
โอ้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นั่นแหละ
วันนี้
เฮ็ดป่นแล้วก็ผัก
ผักลวกเนาะ
ลวก แจ่วจ้ำ
โอเคนะคะ วันนี้ก็จะ
แจ้วไอ้แจ้วจ้ำบ้านเฮา
ลวกผักแล้วก็ทำเจียวแบบบ้านๆแล้วก็ เจียวปลาคอนะคะเนาะ
ปลาช่อน
<laughs> นี่ ปลาคอคือปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยเนาะนี่ค่ะนี่นิกกี้นิกกี้
เพิ่นเยอะเข้าเพิ่นเยอะเข้า
เพิ่นมาเบิ่ง
นี่แม่นเพิ่นเยอะเข้านำ
เฮา เยอะเขานำเจ้าของเพิ่นมีเยอะค่ะเพิ่นเยอะมาคอย
เยอะเข้านำผู้เจ้า นิกกี้เยอะเข้านำผู้เจ้าบ่ยังไม่ได้ฮอดเวลากินบ่ เยอะเข้าแล้วนะโอ้ยมอย
แน่นอนละนี่
โอ้มอย
ตัวมุยละเนาะ
โอ้ยมันหูจัก
ค่ะเดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะไปถวายดอกไม้
แต่มาลายมอไซค์เขาเลย
ไปเลย ฮะ
ตั้งแต่มาลายมอไซค์เขา
เออมันไหล
มอไซค์เขาลง
รถ
แต่มันก็เลือกอยู่ได้มันที่จะไล่ก็มันไม่ได้ใช่ไล่ทุกคันเนาะ
มันไม่ได้ไหลคูขั้นเดี๋ยวจะมันเดี๋ยวผมมันก็เลิกคนละอันมันก็เลิกเป็นขั้น
แต่ ถ้าแม่ใหญ่มามันก็วิ่งต้อนรับเลยล่ะค่ะเพราะว่า
ถ้ามันหูจักแล้วมันไม่ไหล
<laughs> มันรู้เนาะ
เราต้องทำอย่างนี้ไหม
ไปก่อนนะคะจะไปเอาพวงมาลัยถวายพระพุทธชินราชแล้วค่ะ วันละ2 พวงเนาะค่ะเนาะ ไปไหว้พระพุทธไปไหว้องค์พระพุทธชินราชเนาะค่ะเนาะ แต่ละวันแม่ใหญ่ก็จะมาไหว้ทุกวันนะคะวันนี้วันที่4แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็วันที่5นะคะของ FC ที่ใจบุญเนาะค่ะเนาะ ก็มาทำให้เพิ่นค่ะ แล้วก็จะมาขอพรให้ด้วยนะคะ FC ที่น่ารัก ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะถ้าใครมีอะไรอยากให้แม่ใหญ่ทำให้ก็ บอกได้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะจะมาแล้วเนาะค่ะเนาะ จะมาเอา ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเอาออกก่อนเนาะค่ะเพราะว่าหลายวันแล้วเนาะ เราก็จะเปลี่ยนนะคะ วันละ2 พวง2 พวงนะคะนี่ค่ะ วางไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็จะมาขอ อธิษฐานด้วยค่ะขอให้ FC ที่เอามาไหว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะขอ
ผมก็ใจเพิ่นเนาะ ไหว้พญานาคบาสี เหี่ยวไปเสื้อขุน บาสีพญานาค
ต้องเอาไปใส่พญานาคบอกคะคุณยาย
ก็ต้องเอาไปใส่พญานาคเลยเนาะ
เอาคุณยายก็เอาไปให้เลยเขาเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่รู้ค่ะ นี่ก็จะจุดธูปเนาะค่ะเนาะ จุดธูปให้ FC เนาะค่ะเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธชินราชนะคะ อธิษฐานให้ FC จง สำเร็จในสิ่งที่คิดไว้เนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่ก็จะมา อธิษฐานให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะได้ทำให้ FC แล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่4นะคะแล้วก็เหลืออีก1วันนะคะแล้วก็ สำเร็จเสร็จสิ้นค่ะ ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้แม่ผู้ใหญ่เป็นธุระให้ก็ยินดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ